อยากได้เคาน์เตอร์ครัวเจ้าของบ้านต้องรู้อะไรบ้างเคาน์เตอร์ครัวนะครับเราต้องรู้ก่อนว่ามันจะต้องยาวเท่าไหร่นะครับทำเป็นทรงตัว L หรือเป็นทรงตัว U หรือมี island นะเลือกให้ถูกกับประเภทที่เราต้องการจะใช้ด้วย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการปูกระเบื้องนะต้องการจะปูถึงฝ้าเลยไหมหรือเราต้องการจะปูแค่นี้เพื่อที่จะเตรียมติดตั้งตัวชุดเฟอร์นิเจอร์ข้างบนนะครับก็แล้วแต่หรือบางคนปูขึ้นไปแล้วติดเฟอร์นิเจอร์ทับก็ได้เหมือนกัน การติด hood หรือเตาก็เป็นจุดที่เราจะต้องเลือกด้วยเช่นกัน ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของซิงค์ล้างจานนะครับจะเป็นซิงค์แบบจมแบบ 2 หลุม 1 หลุม หรือแบบไหนก็ต้องไปเลือกมา พวกนี้ต้องซื้อก่อนทำนะครับซื้อหลังทำไม่ได้นะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ top เคาน์เตอร์นะครับจะเป็นกระเบื้องแกรนิโตลายอะไรก็แล้วแต่ หรือบางคนมีงบอยากจะเป็นหินก็ได้เช่นกันนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเคาน์เตอร์ เราจะปูกระเบื้องทั้งหมดทั้งข้างในนะครับในบานซิงค์อย่างนี้ปูกระเบื้องทั้งหมดเลย ก็แล้วแต่งบประมาณ สุดท้ายที่เจ้าของบ้านจะต้องเลือกในส่วนของบานซิงค์เลือกให้เหมาะกับทรงเคาน์เตอร์ที่เรามีนั่นเองนะครับ